กราบสบายดีเจ้าค่ะ พบกับอัมราราชินีท้องทุ่งเจ้าค่ะ มาดูแม่น้ำสุยกันเจ้าค่ะพี่น้อง
โพดโพพี่น้องน้ำหลายหลาย น้ำสุยพี่น้องสุย สุยที่อัน น้องทำซีมอนคอนไซมาเล่นนั่นแหละพี่น้อง น้ำมันขึ้นมันแห้งหลายแห้ง ลงเล่นบ่ได้เลยจ้ะค่ะน้ำมันหลายพี่น้อง ตรงนี้เป็นขั้นเป็นคู่มันนะพี่น้องเป็นขั้นเป็นคู่มันเวลาน้ำ น้ำหลายมันก็สิล้นหลักมันก็สิล้นลงนะพี่น้อง ถ้ามันน้อยกว่านี้ก็สิเล่นได้ลงเล่นได้ อันนี้มันแห้ง แห้งหลาย เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่จริงๆพี่น้อง ตามทะเลสาบด้วยแหละเจ้าค่ะ มาดูมาบ่อยพี่น้อง เพราะว่า รอบๆแคม ตะพังมันนี้มันจะมีร้านอาหารให้นั่งดื่มนั่งกินนะคะ จะมีร้านอาหารนั่งดื่มนั่งชิลๆค่ะ กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟเปิดเป็นไฟอุโมงค์ วันนี้ทัวร์จะค่ะทัวร์อย่างเดียวนะคะ ทัวร์เลาะเที่ยวอย่างเดียวจ้ะค่ะ อันนี้ก็จะมองจอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถ ลงไปนี่ก็จะเป็นตูบนั่ง ดื่มนั่งกินข้าวนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็จะมานั่งชิวๆอยู่ดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแพนะคะ แพในน้ำพี่น้อง คือประวัติความเป็นมาของเขื่อนที่นี่นะจ๊ะเนาะ นี่ประวัติความเป็นมาของ อ่างสุยนะจ๊ะค่ะเนาะ ก่อนที่จะสร้างเขื่อนสุยและเส้นทางเมื่อก่อนแม่นมีเพียงแต่ห้องน้ำไหลผ่านตามทุ่งนาเท่านั้น นอกนั้นก็ยังมีเส้นทางข้ามผ่านจากบ้านดอนแยงไปหาบ้านสักคืนนะจ๊ะค่ะบ้านสักคืนหรือบ้านลำพันอืมขานอ่านได้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะพาพี่น้องทัวร์เลาะแถวนี้นะคะก้นสุยแล้วก็อยู่ใต้อยู่ใต้สะพานนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มาจะดงเห็นมาทางนี้พี่น้องมาจะดงเห็นมาทางนี้แล้วก็จะเมื่อทางนี้จ้ะนั่งมาประจำพี่น้องอันนี้จะเป็นตรงน้ำไหลไหลลงมาพี่น้องเนี่ยทุ่งนาเขาเจ้านี่น้ำท่วมหมดแล้วพี่น้องนี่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 เขาเจ้าจะเฮ็ดแต่หน้าแล้งพี่น้องยามนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าน้ำท่วมยามแล้งเขาเจ้าจะเฮ็ดนาอันนาแซงนะพี่น้องเขาเจ้าจะใส่น้ำสุยแต่ยามนี้เฮ็ดบ่ได้เพราะมันเป็นอ่างน้ำซ้ำทะเลสาบนะจ๊ะค่ะเนาะเดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งตรงตรงขัวนะจ๊ะเนาะตรงขัวสุยขามฟ้าอันตรงคู่พี่น้องตรงคู่ตรงเวลาน้ำมันลงเนาะยามแล้งนะจะไปนั่งไปเล่นตรงนั้นได้เล่นน้ำได้ตรงที่เด็กๆมาเล่นแหละพี่น้องน้ำมันแรงมันเยอะฝนตกหลายมื้อติดต่อกันมันลงบ่ได้พี่น้องน้ำมันหลายเนาะค่ะมีแต่พวกวัยรุ่นจะมานั่งสำรอมป่อมปีกกันอยู่นี่เจ้าค่ะตำรวจเคยมาฮุบเทื่อหนึ่งแหละเจ้าค่ะพวกเด็กแว้นเด็กสกอยเขาเจ้าตึกตึกสะดุ้งพี่น้องริมริมนู้นปี๊บ ถ้าตกแห้งหลายติดต่อมือกันนี่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมแท้ๆเจ้าค่ะ ลงไปนี่แกงกอกลงไปทางพูนก็จะเป็น พุ่นละลงทางบ้านอำมาลาพุ่นละพี่น้องจะลงไปทางพูนเจ้าค่ะ ซ้ำทะเลสาบพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลซะเหลือเกิน ท่วมเบิด น้ำจะไหลลงไปทางพูน น้ำท่วมหน้าเขาเขาเจ้า อาทิตย์หนึ่งก็ตายเบิดแล้วพี่น้องเน่า เด็กแว้นเด็กสกอย เดี๋ยวไปวงไม่ใหญ่ตึกสะดุ้งก่อนค่ะ ได้บ่ยาย ได้บ่ได้บ่ ขอเบิ่งแหน่กุ้งหรือปลาซิว อ๋อปลาซิวน้อยเนาะ
ปลาแก้วเนี่ย
เออปลาแก้ว พี่น้องปลาแก้วทั้งบ้านอำมาลาจะไม่ค่อยมีนะคะแบบนี้ส่วนมากจะมีแต่ปลาซิวพี่น้อง อันนี้คือปลาแก้วนะคะ จะเอเออเป็นปลาแก้ว ส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดหยังหมกบ่
เออ
หมกอูอ๋อเนาะ อืมเขาเจ้าตึกสะดุ้งผู้คนละฝั่งพี่น้อง น้ำขึ้นหลายอีหลี ช่วงใหม่ๆน่ะเคยพี่น้องเคยเคยมาหางมหอยหอยเชอรี่แถวนี้
เออ
แต่ว่าน้ำขึ้นแห้งนี่เล่นบ่ได้บ่กล้าลงนะคะ อีแน่ปลาแก้ว ขายบ่ฮื้อไปเฮ็ดปลาแดก
มาคะได้หลายก็ขาย
เออ
มันจะไปเฮ็ด
ปลาแก้วอันนี้คือปลาแก้วพี่น้องมันใสๆเนาะ
เออ
มันใส อืมได้หลายดี อ่ะมัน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  อืมถือ บ่จำเป็นจะต้องใส่เหยื่อเนาะ
เห็นอยู่นะ เห็นอยู่บาละสิบโตชาบโตมาแล้ว ปลาสิบบาท พูดได้สะ กันทะเลหักกัน บ่อยากมา
พู้นแถวทางลุ่มนำยามแล้งเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดนาพี่น้องแต่นี่เขาเฮ็ดบ่ได้น้ำท่วม
ทางลุ่มผู้กาเขาเจ้าก็เฮ็ดนาแล้วยามแล
อืมแต่ยามนี้เฮ็ดบ่ได้เนาะน้ำท่วมตึกสะดุ้งปลาแก้วปลาซิวแก้วขึ้นก่อนพี่น้องมีพวกเด็กน้อยเขาเจ้ามาเล่นนะมาเล่นมาเบิ่งน้ำมาแวะกินข้าวพี่น้องมาแวะทานข้าวแล้วก็จะกลับเพื่อกลับฮอดเรือนก็สิค่ำมืดพุ่นล่ะร้านอาหารและเรือนแพปลาคำแพงชื่อร้านพี่น้องป่ะพี่น้องเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปนั่งกินข้าวก่อนนะคะกับเพื่อนๆก่อนจะนั่งกินข้าวก็ดูบรรยากาศแม่น้ำสุยก่อนพี่น้องบ่ได้มาโดดแล้วก็รู้สึกว่าน้ำจะเยอะแฮงล้นพังเลยแหละพี่น้องเอ้ยสุดแสงหูแสงตาสุดลูกหูลูกตาจ้านี่แหละร้านที่มากินประจำพี่น้องร้านอาหารที่มากินประจำเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะเป็นบางวันบางวันก็คนหลายหลายบ่มีโต๊ะนั่งบ่ล่ะพี่น้องเป็นซุ้มก็มีเป็นโต๊ะก็มีค่ะบรรยากาศได้มันเป็นแพนะพี่น้องเป็นแพ มาถึงบ้านแล้วเจ้าค่ะจนว่ามืดจนว่าค่ำ ฝนตกลินตามทางฝนตกแห้งแห้งพอ ลงมาฮอดใกล้ปากซองก็ บ่มีฮอดฝนพี่น้องบ่มีฝนซ้ำ อยู่ทางพุ่นยังฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นตั้งแต่อยู่วัด จนฮอดสุย นั่งกินข้าวก็ฝนตก มาก็ฝนตก พอสิฮอดบ้านแล้วก็ฝนก็เซาเจ้าค่ะ
เพื่อนหาทางอย่างโลนะมาถอก
มาถึงบ้านก็ข้าเจ้าก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
งาน ถอกมาเลยมอน ทางอย่างโลนะหันแล้วใครอะไร
กิดอยากกินหยังกิด ท่านได้กินข้าวบ่ ฮะ บุญเอาข้าวมาละ
ยังแล้ว
ปลากระป๋องได้เบิดละ
เด้น้ำอันนี้นะนะพัดโมนะ ไม่ไม่ใช่
ในหมอนได้น้ำครับ
ไม่ น้ำพัดโม ถอกเอาทั้งพัดโมทั้งอันนั้นแล้วโอ้
หิวข้าวนะเนี่ยไอ้กิดหิวข้าวอีดำก็หิวข้าว เดี๋ยวเขามาป้อนลูกเดี๋ยวเขาหามาหาย
เอาไว้มันยันมุ้ยหกกิน
เฮาแน่ยามคนเขามากลางค่ำกลางคืนนั่นหูจักยุหูจักเฮาจักหอนยุ ฮะ อยากกินข้าวซ้ำลอมจ้ะ
ห้อยมาขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นมานอนเทียงบนสุโต
เอ้ยสิตักแท้
ตักมากินแล้ว
สิเมื่อแล้ว
เมื่อแม่ผสมไก่สู่กินได้สิ
พี่น้องเจ้าค่ะมาถึงสิบลาพาจะกนับหาบน้ำนอนพักผ่อนก่อนเจ้าค่ะ
อีแม่เราเมื่อเลยเด้
หลวงพ่อเจิมหายก็ยังบ่ลดอยู่เจ้าค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะนอนหลับฝันดีทุกคนเจ้าค่ะโดยสบายดีจ้า Good night.